ครับก็ พบกันอีกแล้วครับกับช่องมิสเตอร์ชล วันนี้มิสเตอร์ชลก็เรียกว่าทนกระแส เล้าหรือของแฟนๆไม่ได้นะครับ เพราะบางท่านเนี่ยผมทราบว่าติดตามช่องมิสเตอร์ชลอยู่ แล้วก็ บางท่านถึงกับ ทำในเรื่องของการเพาะกล้วยไม้ไปพร้อมๆกับมิสเตอร์ชลเลย จากการดูคลิปของมิสเตอร์ชลตั้งแต่คลิปแรกนะครับ ซึ่งบางท่านก็ส่งข่าวมาว่า สามารถจะทำต้นกล้วยไม้ได้แล้วนะครับ ซึ่งก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับท่านที่ เอาจริงเอาจังนะครับ แล้วก็เรียกว่า เพาะกล้วยไม้เป็นเห็นรายได้จริงๆนะครับ เพราะว่าต้นทุนเราเนี่ยแทบจะไม่มีเลยเป็นศูนย์ แล้วต่อไปในอนาคต ผสมพันธุ์เป็น เพาะพันธุ์เป็น ขยายพันธุ์เป็น คิดดูครับว่ากล้วยไม้เนี่ย เป็นอะไรที่ ปลูกเลี้ยง นะครับ แล้วก็สามารถจะทำเป็นการค้าการขายได้นะครับ ก็เรียกว่าเพียงใส่ ความ เอาใจใส่ลงไปเท่านั้นนะครับ แล้วก็เรียกว่าต้องมีใจรัก วันนี้มิตรชนก็เลย มาสาธิตวิธีการนะครับ ในเรื่องของการเตรียมอาหารและการล้างขวดนะครับ ซึ่งก็ มาดูกันเลยครับ อันนี้ก็เป็นขวดวุ้นเก่านะครับ ที่มิสเตอร์ชลได้ไป เอามานะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้มิสเตอร์ชลก็เคยทำแลบอยู่นะครับ แล้วก็ล้างลามือไปเป็น10 ปี ก็หลังจากล้างขวดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เตรียมอาหาร สำหรับแฟนๆท่านใดที่ เตรียมอาหารไม่เป็นนะครับ ก็ไปดูคลิปมิสเตอร์ชลเก่าๆ อันนี้มิสเตอร์ชลเตรียมแล้วก็ตวงอาหารไว้แล้วนะครับ มีส่วนผสม ต่างๆ ก็คือน้ำมะพร้าว น้ำฝน หรือว่าน้ำกลั่นก็ได้นะครับ กล้วยมันนะครับ ก็ตามอัตราส่วนที่กำหนดนะครับ ซึ่งมิสเตอร์ชลขอไม่พูดถึงนะครับ เพราะว่าได้ทำคลิปการเตรียมอาหารไปแล้ว อันนี้ก็ใส่วุ้นเข้าไปครับ ใส่น้ำตาลเข้าไปในปริมาณที่กำหนดนะครับ ก็เรียกว่าขอไปเร็วๆนะครับ เพราะว่า แฟนๆที่ สอบถามมาว่าเอ๊ะเราจะทำวุ้นเกลี่ยทำอย่างไร สูตรอาหารก็ เหมือนกันครับ เพียงแต่ถ่ายอาหารเปลี่ยนอาหารให้เขาเท่านั้นเองนะครับ ก็ บางทีบางสูตรบาง ชนิดนะครับ ในกล้วยไม้บางชนิดเนี่ยก็สามารถที่จะ ขยับขึ้นขยับลงของตัวสารเคมีได้ แล้วแต่ว่า หาข้อมูลนะ ทุกวันนี้อินเทอร์เน็ตเยอะครับ หาข้อมูลดูว่าไม้ตัวนี้ชอบแบบไหนอะไรยังไง แล้วก็ปรับสูตรอาหารของเราได้นะครับ วัดค่า pH ครับ ก็ 5.6 ถึง 6.5 นะครับ หรือก็ไม่เกิน 7 นะจะดีมากนะครับ 7.0 เนี่ยอย่าให้มันเกินนั้นนะแต่ว่า 7.0 นี่ก็ ถือว่า ไม่ค่อยจะเข้าท่าแล้วล่ะครับ 5.6 ถึง 6.5 ครับดีที่สุดนะครับก็หลังจากนั้นก็นำอาหารมาใส่ขวดที่เราล้างไว้นะครับ ก็ กะเอาพอประมาณและกันที่ตะแคงขวดแล้วเนี่ยวุ้นเวลาเขาแข็งตัวเนี่ย ดูสวยงามนะครับแล้วก็เพียงพอต่อ พืชนะครับที่เขาจะ ใช้นะครับเรียกว่าพอเราเกลี่ยเสร็จแล้วเนี่ย เจตนาในการเกลี่ยนี้ก็คือว่าในขณะที่เราเพาะเมล็ดนะครับ เขาอยู่กันแบบหนาแน่นเลยเพราะฉะนั้นอัตราการเจริญเติบโตเนี่ยของเขาจะ เรียกว่าไม่ดีถึงจุดจุดหนึ่งครับเขาก็จะตายไป การเกลี่ยก็เหมือนกับการที่เรานำข้าวงอกนะครับที่เราแช่ไว้เนี่ยไปหว่านในนาข้าว เขาก็มีพื้นที่หาอยู่หากินของเขาเองเขาก็จะเจริญเติบโตเป็นลำต้นขึ้นมานะครับ ก็ ลำดับต่อไปก็ปิดจุกครับ ทีนี้เจ้าขวดแบ็คเนี่ยครับถ้าเป็นขวดรุ่นเก่าสมัยโบราณโบราณเนี่ยปากเขาจะกว้างทำงานง่ายแต่สมัยนี้ครับแบ็คเขาเปลี่ยนเขาเรียกเปลี่ยน รูปแบบสไตล์ขวดไป ปากเขาจะเล็กนะครับแล้ว เรียกว่า เวลาทำงานก็ลำบากพอสมควรแต่ก็ยังทำงานได้อยู่ครับก็เอาไว้เกลี่ยไว้ดำก็ ทำงานได้อยู่ครับไม่เป็นไรหลังจากนั้นก็ อุดจุกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มานึ่งฆ่าเชื้อสำหรับการนึ่งฆ่าเชื้อเนี่ยถ้าไม่มี หม้อนึ่งแบบนี้นะครับก็สามารถจะใช้วิธีการใช้หม้อนึ่งแก๊สธรรมดาทั่วไปก็ได้นะครับหรือถ้ามีหม้อนึ่งแรงดันชนิดอื่นๆก็ใช้ได้นะครับแต่นี่มิตรชลมีแบบนี้ต้องการสาธิตนะครับส่วนในเรื่องของหม้อนึ่งแรงดัน ใช้แก๊สเนี่ยวันหน้ามิตรชลจะมาสาธิตอีกทีหนึ่งเพราะบางคนก็ใช้ไม่เป็นเหมือนกันนะครับการไล่อากาศการ อะไร ต่างๆเกี่ยวกับการใช้หม้อนึ่งเนี่ยเดี๋ยวจะมาทำคลิป อีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนอันนี้ก็แค่ เปิดนะครับแล้วก็เรียกว่ากดปุ่มสตาร์ทให้เขาทำงาน หลังจากนั้นแล้วเขาทำงานเป็นอัตโนมัตินะครับถึงเวลาแล้วเนี่ย ก็ ใช้อุณหภูมิ 121 องศาครับนาน 15 นาทีอันนี้ครบแล้วนะครับก็มาเปิด ก็จะเห็นว่าเขาเอ็นและอุณหภูมิจะขึ้นไปถึง 121 ครับแล้วค่อยๆลดลงมาลดลงมาลดลงมา ระยะเวลาก็คือประมาณ 15 นาทีถ้า 121 องศานะครับก็เชื้อโรคก็ตายหมดแล้ว อันนี้พอเปิดออกมาปรากฏว่ามีจุกระเบิดมา 2 จุก เหตุผลก็เนื่องจากว่ามิสเตอร์ชลนะครับ ดันเผลอไปกดระบบ ลดอุณหภูมิและแรงดัน อัตโนมัติขึ้นมา ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยควรจะปล่อยให้เขาค่อยๆลดอุณหภูมิ เพราะว่าพอเราลด แรงดันและอุณหภูมิอย่างรวดเร็วเนี่ยโดยเครื่องทำเนี่ย ปรากฏว่าขวดนะครับมันมีแรงดันในขวดแล้วดันออกมา ปกติถ้าทำตามขั้นตอนที่ถูกต้องนะครับ ให้เขาค่อยๆลดอุณหภูมิลงมาเนี่ยเขาจะไม่ระเบิดนะครับ ก็เป็นเรื่องธรรมดาครับหลักการ pressure อากาศที่อยู่ข้างในดันออกมาเขาเกิดการจุกหลุดเลยดันระเบิดออกมา ก็เหลือทั้งหมดนี่ครับก็ ทำไป 9 ขวดนะครับ ก็จะเหลือ 7 ขวด ซึ่งก็สงสัยอยู่เอ๊ะทำทุกครั้งนี่มันไม่ระเบิด แต่เนื่องจากมิสเตอร์ชลล้างลามานานนะครับ การใช้เครื่องการใช้อะไรก็ต้องมารื้อฟื้นกันใหม่หมด ก็เรียกว่าทำสาธิตกันเห็นๆแบบนี้เลยนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ได้ 7 ขวด 7 ขวดเนี่ยเดี๋ยวคลิปหน้าครับมิสเตอร์ชลจะทำสาธิตการเกลี่ยไม้นะครับ ให้แฟนๆ ช่องมิสเตอร์ชลดู เรียกว่าไม่มีช่องไหนละครับที่มาอธิบายกันแบบนี้เนี่ย อธิบายกันเห็นๆและทำตามกันเห็นๆนะบางท่าน ผมดีใจนะครับที่ส่งรูปส่งอะไรมาให้ดูว่า ส่งข่าวกันนะครับว่า เขาทำได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไปฝึกฝนประสบการณ์กันเอา ส่วนท่านใดที่ยังทำไม่ได้ทำไม่เป็นนะครับ มิสเตอร์ชลก็มีหลักสูตรที่จะสอนนะครับ จับมือกันทำเลย 2 วันต้องเป็น ปฏิบัติกันเลยนะครับ อันนี้หลังจากที่เราทิ้งไว้วุ้นแข็งตัวแล้วนะครับ อันนี้ก็พร้อมที่จะนำไปเกลี่ย กล้วยไม้ได้แล้ว ก็ ถือว่า คลิปนี้ครับ หากแฟนๆท่านใดชอบอกชอบใจครับ ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ ที่สำคัญครับกดติดตามครับ เป็นแรงใจให้แก่กัน แล้วก็จะได้ไม่พลาด คลิปดีๆที่มิสเตอร์ชลนำเสนอนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็คงจะเพียงพอเท่านี้ก่อนครับ พบกันใหม่ EP หน้าครับ สวัสดีครับ